สนไมพี่ไว้โอ้สล,ดลัด้วยเอาตัวเห็นได้เหมือน,นเ,อลเลยเออสลนอนใชฝาเนาะสนไนมปึ๊อบเอาไคอยเอออนาะ่ามันขามันแหงเลยมันซีฮอนง่ายนี่มาตมมตเต็มเลย ซีจ้าบอลนะ FC สายฟ้าเหรอสายฟ้า FC ลายอุยอ้ยปอยเว้ย <c oughs> เอามายงไมาย่นะ <c oughs> สามี่กันอยู่เหมือนกันใ้น้องกันฮะเลยมาเลย อ้าวแข่งกันเด้อใครชิวัยก่อนกันเด้อเอ้าทาาเซฟ้าเอ้าเอ้าทาาเซฟ้าของท่านเอ้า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 เหมือนกี่กองแล้วเอาะสายเปียกแล้ววันนี้รู้บอกสลัดได้พอยพีน้องเซฟ้านะเอาเพี่ยังเบ็ดนี่เก่งหรือเซ่เหรอเท่าได้ละบอลบอลนิวเซนเปเซมอลฮะเดี๋ยวสือเบิ่งให้ได้หมื่นเด้อ เอาเนาะทักทายสบายดีเด้อพายพี่น้องเบสิสกนนุสกคนเนาะโดยโดยสบายดีละ<ง>่ะอ่าตัวคนหล่อกลับมาเลยเด้อพายพี่น้องกินข่าวและกินกินอยู่ไซน่ะยัตง,ตงต่อบอกว่านอนนอนพีจีเมือนนี่บอกว่ายังสบายอยู่บอกว่าอีาายอยอกอแล้ว เสื้อได้จักเปอร์เซ็นต์นี่มื่อนี้บัวใบน้อมื่อนี้เนาะคำเลยนอนเฮือนน้อมื่อนี้เด้อือโดยโดยบุญวิทย์แล้วบ่กินข้าวกินน้ำเลยเนาะเด้มากอะซอยเวียกพอสร้างเลยไปพี่น้องเอ้ยหูความอยู่ไหนมาเลยกะนน้องผ่อเนาะอ่ามื่อนี้ได้ลูกมือได้เมื่อนี้เด้อไปพี่น้องรอมึงด้วยน่ะบนวทวี เป็นอยู่ไหนเพ่นเห็ดนะบุญวีเนาะมาตหลินบุญบอหมแล้วแล้วเนาะบุญวันนี้เนาะจึงมือก่อจะไปสมือแล้วเวันู้เกอไรัด้ก

Bóng lùng bóng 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 Bộ bóng khỏe bóng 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 จะบอกว่านิ้วแหละบอกแล้วบอกบไดเบดล้งสิไปหัวจากบอราคามันเท่าไรองบอกดิแบบใช้ๆราคาบอกแบบแก่งแกนสิดเกแบบเร้มันก็แล้วแต่เลยสองแสนเอาเ็นประมาณนี้แหละก็พอใไส่อยู่อันนี้สีแสนแมนก็แล้วเป็นตามเกตด้วยพอยระดับสแสนถึงมาได้สิบสแมคือว่าโตแซนปก็มีบอแต่วันบอกพส่เาเาะยานมันเพ เอาประมาณซอซ้ำแซนกินไปแซนแซนแซนกินไปแฮงดีแล้วเดี๋ยวบุญทวีซื้อมาหมื่นนี่ครับบาลนิวซื้อมาให้ห่อฝากเงินให้เราเลยบอสโอเคเราได้ก็ได้ล่ะได้ไปเบิ่งให้โบเห็นได้เบ็ดแรงสิไปโบจักนี่นะหาหาปูหาปลาซอยพอสร้างไม่สร้างนี่แหละกินนะข้าไปหาวกระเเอาเอาไป ไปยัดตามมือทีมือยิ่มือโอ้ไปซื้อเบ็ดมาให้เองไปอัลาดมาจักรน้องพ่อเนาะบ๊อบบุญทวีนะซื้อให้ซื้อให้ได้ยูน้องพ่อเนาะซื้อมาเองไปโอ้บ่จักร้นสท์บารเลยบ่ไปดิซื้อมาให้เลยหบ่ไปเนาะหัวซื้อมากะแกลงนี่ข้างๆเท่อนนี้น้องพ่อพี่น้องในน้องน้องเจ้เองหรอวะ น้องหน้าเนี่ยผูกบุคคลฉิบชัยเท่าไรบ้างพอเห็ดมาเนี่ยฉิบเป็นอยู่บ่เจ้าเห็นเบ็ดไผ่เหรอจริงอยากได้กดกเอาหมเบ็ดหมูเจ้าด้วยด้วยเอ้าเดี๋ยวมือข่อยเบิ่งให้เด้อโบกอีเบื้องนี้ไว้พี่น้องเลยด้านนี้ที่ว่าเรียบร้อยกำห้องนี้ มีเดีป้าให้ห้องนี้ก็ค่ะคุณแม่เอาหน่อผักน่อจึงบอกทางห้องอย่างไรอีกเนาะนี่เอาเลยโอเคล่ะคอยปูนปะคอยปูนปะอยากได้เบ็ดพ่อพี่น้องเลยเบ็ดสิมาสิตเด้น้องก็ใกล้ๆนี่บอล่ะน้องทางในนะโอเค สิบเบ็ดไงให้กินสิบปลาคอให้กินบ่อมื่นนี่ก้อยบ่ปูนนี่บ่พ่อเลยปะทโอ้ต้องได้ห่อนทรายได้นี่ทรายบ่ทันได้ห่อนไหมหรอต้องได้ห่อนทรายทรายเบิดลซะบ่เด้ยยังอยู่เด้ยแต่ว่ายังบ่ได้ห่อนเอามาห่อนเลยบ่หรือว่าพ่อเลยบ่ทามเราลงมือเนื้อห่อนพ่อเลยบ่ หอนทรายว่ายอาะไปทรายมาเดียวไอหอนซอยก็ได้ปะไอ้บีเศียดซอยเด้อเดีย๋ยวตักมาก่อนละ่ะแล้วึงเอาอย่างไรเด้แงงี่เดี๋ยวไอหอนซอยออไอเซฟ้าเซฟ้าฮะ,าะรู้ว่าหอนอยู่นี่เรียบอ่เดี๋ยวจงใส่รอไปเนาะมาพี่ไว้มาเห็ดเวียใสยก่กันไวปันหนึ่งไว้ มาให้ดูนี่ไอ้มาหาเลยนี่นะไปลิ่นบุญน o l ะเนาะ,ะตัวนี่น้องเลยครับเวล์ตั้งกล้องไว้นี่แหละมาผีไว้มาผีไว้มาเ็ดือดกันให้ดูนี่ไปไหไมไห

ในน่องเจ้าไใบลนบุญทวีเป็นคนนอนกันเลยเจ้าใบหนี่งเออม้อนมาหนี่งไอ้ไอ้ไอ้เจ้าเนี้ยพรอยเจ้าหนึ่งทางยาคีรินเด้เพม่อนไหมอุ้ยยี่ยี่ยีนี่ี่นี่จับนี่เจ้าจับนี่จับนี่เออเหยียนเห็ดไอ้ยูวันนี้นะไปพี่น้องเลยเบาเบานี่งเหยียนเห็ดไว้จับนี่เออค่อยกันพ่้อยละเจ้าใบ ค่อยๆไม่อยากเปียกเนาะับเนาะอยากหอนยากนิดนึงพอยไปน้อยรายอยากเปียกต่อเป็นสายแห้งสีหอนบนทนเจ้าส่วนเหส่วนเห้เจ้าไ้ลองดูทำงานไว้รไ้้หอยเดืมาเจาไปกด้วเจ้าเด้อลูกเขาเฮาต้นต้หอนแล้วระวังนี่เงหอนแล้วยังที

โอ้สะลัด้วยเอาตัวเห่ไม <Así. S 3> <Around. S 2> ่เหมือนเลยเออสลัดเนสะยฟ้าเนาะสวนมาปึ๊บพอบปะคอยเนาะ่ามันเห่มันซห h งเลยมานิมือมาดิมอาเต็มเต็มเลย ซีจ้าบอลเนี่ย FC สายฟ้าว่ะสายฟ้า FC ไลน์อุ้ยลอยเว้ยทอไมเอามาอยู่าานะสามัคคีกันอยู่เหมือนกันใ้น้องกันฮะมาเลยมาเลย มาอ้าแข่งกันเด้อให้ชว่วยก่อนกันเด้อเอาเท้าเซฟ้าเอาเอาเท้าเซฟ้าของท่านเอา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 ,เ,อาเหมือนกี่กองแล้วเอา,ายเปียกแล้ววันนี้ถูกตลาดได้หอยนะพีน้องของเซฟาเนีาะลงกี่กองแล้ว ฟ้า่อยพี่น้อง Ya, kita 我来，了，交易。 ใส่เราบอลคอยอยู่เราจ่อยขวามเนาะลุกขึ้นได้ไหวเอ็ดปะไม่เมื่อยนี่ขวามไม่โอ้เจ้าสิยหอนคนเดียวว่าขวามมานะบเทอรเซฟาฮะใส่มาเนี่ยเกือบนะมาพี่มาพี่เจ้าหูโตแล้วมาพี่ก้อนไปคอพี่น้องเอยต้นนี้ห่อนแล้ววะหรือยังห่อนแล้ววะ โอ้เจ้าบ่หูเดียนี่เกมมาสวนเอาเลยเนาะเซฟาเซฟาไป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 เอาสวนมาละหูโตแล้ะหูโตแล้วคำมากเลยต้องเห็นยังบ่บ่ตอนนี้เลยไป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 อยากอาบไปพี่น้องเย จังมือแเราไปจักบ่ออาบนี่จังมือเราว่านนี้แซ่ฟาหืมมือมือที่เท่าไรบอกพอสร้างเพิ่อนไปอาบจังมืออะไรหามือเลยหามือเขาบอแต่แต่มือเขาอาบให้บอกว่านี่อาบเฮ้ยเจ้าอยู่กับพ่อสร้างว่านี่อาบไปไปไปพ่อมันยังบ่นเอาหนิบ่นเอาทำไว้ทำไวปวันนี้ว่าเรื่ออาบให้ ข้าไปเลยโอยูไปเห็นแลเ้เจ้าเจ้าสิธาพปาามให้เจ้าอาบเองเจ้าคอยก็ไม่ด้อาบให้เจ้าใดมีแต่คอยบอกเจ้าไปอาบสิไปอาบไปอ,อือปะปะ,ปะข้ามไปรถนะผู้เอาไปยิงไว้อยู่ห้องน้ำบ่ไหมเออไปอาบน้ำไปนี่ปมน้ำเ,เ,เองเห็ดยังเองไดรคอย,อยคอยไปด้ซอยเจ้าแล้วไปนี่ไม่ให้เจ้าเห็ดเองไปคอยมีแต่บอกเจ้าสิ หนาวก้าบเลยเว้ยเห็นแลวได้ส้ไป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 นี่กระซามเหนียวไปเอากระซาเอาจะเสร็จแล้วได้บอลกระซามโปมน้ำใส่ใส่ใส่กระซามรถโป้มาบวยะโป้มในแมใส่กระซามใส่อขู่ใครเนี่ยเอาก็เอากิรงหนึ่งก้อนเอาเลยเอาเลย ลองเบิ่งเนาะเพ่อพี่นอ้องหาเห็ดเองได้วันนี้ทั้งเบลบีบ้บ่ได้บริสุทธิ์ยังเลยมีแต่หาเห็ดเองแบบน,นี้อ่าลองเบิ่งลองเอาตัวเองรอดเบิ่งดูสิเอาตัวเองรอดอยู่บลล่ล่างก่อนพ่อพ่อพ่อล่างล่างก่อนเพื่อนโบมม่ั้มั้ยโบมั้ยโบมับอย่างเงี้ง ผมดีเด่นไปคอยมีจะบอกเจ้าเด้อยคอยบริสอยยังเจ้าเด้อยับนี้ให้ <c oughs> hey, ลองเห็ดเองลองบึ่งเนาะ่ <c oughs> อยพ <c oughs> ี่น้องเนาะผปมกับโปมเมงบบดนี้โอ้โถ่คือฮักแซฟาเพราะ หาาให้เห็นฮะเจ้าบอกเจ้าเห็น<ฮ>ะหอะไรถอยมาลงเตี้ยมอยู่ฝาโอ้เดี๋ยวตัดต่อใหม่นี่นี่เสน่ห์ยานมันเป็นอันนั้นเดี๋ยวมันหักอีกเอาบอกไปยังหรอกได้อยู่ได้ยนินอนาเพิ่นเม่นมายุเอาเลยเอาเลยเอิบเอิบ,บสงสัยเมื่อยเมื่อยป้มน้าหนุ่มไปจักินบุญอยากอา,นาบน้าบอสเซฟาโป้มเมา ยังฮอดบ่ได้ฮอดเคล้ง33เมื่อยเลยบ่อยด้ผ้าไเวมอยูเ้าบห้องน้ําก็มีบ่ใส่้าขี่แมวติเออไปๆๆๆห้าไว้มันค่ําแล้วว้บ่บ่ซอยมื้อนี้ซอยมาหลายมื้อแล้ว เอาลองลองลองเอายืบยืบยืบดีดียืบดีดีให้เห็ดเองลองเบิ่งไฟหน่อยเอากระไดก็บซอยซอยโบเป็นจักเสื่อเด้คอยละเอานี่มันสีเต็มซามเลยนะค่อยก็อินะคอยกับซู้ๆไอ้กรได้แต่ยงกำลังใจเด้อเสียฟ้าเด้อไอ้บี้เสี่ยงกำลังใจเจ้าอยู่ข้างๆเจ้า โปรให้พี่น้องเพื่อนกัให้กำลังใจสายฟ้าสู้ๆเด้อเพืเ่อนวะเพื่อนส่งมาอยู่สายฟ้าจเจ้าก็ต้องสู้ๆแหละไปพี่น้องเพื่อนกัอยู่เคียงขาย้างเจ้าเสมอเอาเอาไปเห็นเราหน้ามันสีฮักนะเห็ุดีๆเห็ุดีๆทำไปไปอึบอึบอึบ,อบ,อบสีเต็มแล้วสายฟ้าสีเต็มแล้วสีเต็มแล้ว เอออึบอึบอึบเอา้าส่งกำลังใจให้สายฟ้าเนี่ยเด้อพ่อพี่น้องเด้อสายฟ้า<อ>คนเก่งเม,มือ่อยเลยอ่าโบไว้รีบอ่ะโบสายฟ้าเมืม่อยอยู่เอาเมื่อยก็เศร้ากนเนาะเศร้ากันเด้อเอาเลยไัหนี้งเมื่อยเติบได้พ่อพี่น้องเลยพอก,กัน็นักเติบเนาะ ถ้าก็ได้ครึ่งหนึ่งสู่ต่อไปสู่ต่อไปเด้อโอ้โหเกื <c oughs> อบลุดลงเลยเด้อนี่เกือบลุดยุยยุ๊ยอย่าเเพ้วอย่ยาเเพว้วมันสิลุดนะป้าก่อนป้าก่อนโอ้เกือบลุตเว้พี่น้องเห็ุอะไรได้หนิพอคันแม่นันนีลุดลงนี่แล้วเลยได้หนิแมนเนาะ โอเอา <laughs> เอาเนี้ยมา,มาต่อลงก,ก่อนไปได้แล้ว่อมันสิรุดนี่นะเออต่อลงเกือบแล้วสิคะมามามาคอยสิโป้แม่มาสักจอยสิบ่ได้น้ำใส่ยอดเลยนี่ไปไปเอาบไปอาบได้โอเคเอ๋อค่อยๆเด้อค่อยๆเด้ออุ้ยฮะยู่ยุดไปเอาเนี่ยเนี้ยมามาต่อกันไปเดี๋ยวคอยตองให้เอาใหม่มา มันรุดออ,อ,อกนี่ไฟพี่น้องนี่นี่คือว่าแล้วเนาะลายปีเลยลายปีเลยช้ฟ่ามาจับไบด้วยนี่มาจัไว้ก่อนเจ้านะจจสื่อด้ <c oughs> พอพ่อ่พอพอพ่อพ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 อ,พอ,พอ่จจหาหาออ่ จับจับตัวนี้นะยังมันรุดนะแล้วจึงหาแบบเล็กตะปูยังมาตอกใส่เออปูพอได้พอได้พอได้แปลงก่อนแปลงก่อนเก้ารุดเนี่ยมันมีก้าแม่มันมีก้าแปลงแปลงปมน้าเหมือนเดิมไฟพี่น้องเลยเจ้าใบเจ้าใบอะไรดูเอาแปลงแล้วแล้วเาไฟพี่น้องเนาะ หายอาเ็เองคือซิมรอดอลไมือนี่เอาเป็นมืออ่าก่อนเนาะเอาใส่ใส่ใส่โบมตัวเวลยกระดิ๊ดี่จะเาก้าวมาขนเนาตัวเวลยกระดิรก็เคยบอกเจ้าไเรเสมเนี่ยตัวไอโบกเลกระดิ๊ใคยังไม่ได้ทำเพราะสนหามือเลย แต่คิดี่าี้อาบน้ำให้แล้วก็ไ่ได้อาบเลยสองมือจากมือสองว่านีอาบคือจซิงแล้วเห็นคือจริงซเดือนยังงพนันอานครับมือคือตอนเลยล้ว่าเองสอง อาบเลยจ้านะอาบเลยอาบเลยน้ำกระโป้มัยเลยอาบน้ำครึ่นหนึ่งเปียกขึ้นหนึ่งมือเปียกอ่าเสียฟ้าเอ้ยมันยากป่ะนะบอกว่าอาบน้ำโอ้ ลูกสะบู่นี่ปัานลูกหนูตกน้ำเนาะอ่าลูกสะบู่ไอ้ลูกสบู่ไอ้ไหนพี่น้องเอ้ยบ่บอกบ่คุ้มกับบ่อาบบรีเนาะถ้าสมมุดไอ้บ่มากหรือขี้สบอาบเลยเนาะเสพาเนาะอาบบ่ไม่ได้อาบคายกับบุญทวีบอกว่าอย่าไปอย่าไปกับไปอันนี้บ่อาบอาบกับบ่อาบซำๆกันเลยเสพาน เพี้ยสิเป็นทีพวกไม่ง่ายร่มเจ็บพวกี่ราเดือนรถทีมาอะไเป็นอะไรแบบนี้เป็นะปะน,เนะเอาฮุกฮุกเลยเอาทูเด้อได้หอมเลยเด้่ยแบบนี้ฮุกใส่กระโตนะใส่เทลแขนเทลาขอนะเขาแกะเสืออะไรแกะบ่ได้ไปน้องไปขออนุญาตผิดกดของยูทูบเนาะนี่ก็ได้อยู่จะฮุกเข้าไปท,ทางไหนดูว่า เจ้าหน่อยเบลบีก้กับนั่นสีพิดคลิปเลยก็ให้น้องเพื่นอาแบบแก้เสือเด้อวยพี่น้องเดี๋ยวบลลี้สืบอดีถ่ายพอว่ะยานพิดกตของยูทูบเนาะเจ้าหญิงแก่ต้องทำรว่า <laughs> สิแก้เลยวะวแก้เลยก็ได้ไปะนนแก้รวดเลยไอ้ไอ้ไอ้สีถ่ายไปทางไหมอ่ามีแต่เนาะเพื่อนอาบแล้วพี่น้องเอ้ยมืดอีกแล เพื่อนมินมาบอกว่าจับเสื้อผ้าอํนานาจจับเสื้อผ้าอํนานาจวะเจ๊มือหรือเปล่าเนี่ยบอคมจริงด้วยต,ต้องมือดูวันอ่านดูวันโดยโดยโอเอาแกเสือออกไปทำมันจริงสะอาดเด้อแกเส <า S 2> <ด>ือเอาเอาหอยพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กับบ๊อบบี้กับเสืได้อันนั้นโฟมน้าให้น้องเพ,พิ่นก้อน่อยพี่น้องเลยเพราะว่าถ่ายถ่ายแบบแกเสือเลยยันเลียนยน YouTube ูทูเพิ่นแบนด์หอยพี่น้องเลยเพราะว่าผิดกฎเนาะยัีนผิดกฎแบบ โเื่เอยอหัังนน่และเอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อไพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กับบ่าวบี้ก็จะได้ขอจบใบเพลงสมีเด้อเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะพ่อไพี่น้องเนาะบรรยากาศยามแรงเพื่อนน้องเซฟ้าก็าจะประมาณนี้พ่อไพี่น้องเยมือนอีก,ก็สซีหนาวเหนีนยลมๆเอาสำหรับพี่น้องชาวไทยเนาะบ่าวบี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อพี่น้องเด้อขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เนาะโอ้บ่าวบี้เห็นก็ถือว่าโฮดหูเนาะ เรื่องบบนี้โบมีพ่พยายามให้เกิดเนาะแต่ว่ามันเกิดกิ่นก็ต้องสู้ๆเด้อพ่อยพี่น้องเด้อขอให้จบลงไวๆเนาะพ่อยพี่น้องเนาะอ่าเอาอยู่ดีมีแห้งพ่อยพี่น้องเลยโชคมาลำรวยปรถนาชิงได้ก็ขอให้สมปมุ่งมัน่นปัถนาเด้อพ่มีพี่น้องเด้เอนอนสบายดีสบายดี